ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้เป็นคุณสแตมและคุณมหาที่มาสร้างเสียงหัวเราะด้วยการนำเอาวัฒนธรรมไทยอย่างเพลงลำตัดมาโชว์ร้องในธีมวันออกพรรษา
วันนี้เนี่ยเราเอาลำตัดมานี่ช่วงวันออกพรรษาทำบุญปล่อยปลาไหว้พระ
เอาอะไรมา ฉันก็ปล่อยมาแล้วนะจ๊ะทำบุญปล่อยพระเมื่อเช้านี้
เฮ้ย
เขามีแต่ปล่อยปลาแต่ไอ้บ้านี่ปล่อยพระ
อ้าวพระสมเด็จเชียวนะจ๊ะองค์ละตั้งล้านสี่
อ๋อปล่อยพระไปขายไปเช่า
กูไม่ธรรมดาแต้ม คนเล่นพระ
ถ้าใครสงสัยว่าเขาสองคนนี้เป็นใครเราไปดูประวัติและความเก่งกาจของเขากันอีกครั้งหนึ่งครับสแตมและมหาสุดยอดปรมาจารย์ครูเพลงพื้นบ้านสแตมนายสตานันท์ครุฑพิเชษ เป็นหัวหน้าผู้ภาคเจรจาโขนมีประสบการณ์ภาคโขนเฉลิมกรุงมานานนับ10 ปีจุดเด่นของสแตมคือการพากโขนเสภาทำนองเสนาะเฮเรือดนตรีไทยและเป็นตลกโขน มหาว่าที่ร้อยตรีอัยเรศงามแชล่มปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะศิลปกรรมรามคำแหงและเป็นหัวหน้าคณะสวดคฤหัสถ์คณะมหาเทพบันเทิงศิลป์ มหาเชี่ยวชาญเรื่องเพลงพื้นบ้านสวดคฤหัสถ์ความสามารถทางช่างศิลป์ไทยโดยเฉพาะงานช่างทำหัวโขนและเป็นตลกโขน
แล้ววันนี้พาใครมาร้องเพลงอีกหรือเปล่า
เอาเราร้องลำตัดร้องเพลงพื้นบ้านอย่างนี้
มา ใช่
เพื่อให้เข้ากับนักร้องที่เราจะพามาในวันนี้
อ๋อแสดงว่ามันนักร้องคนนี้เป็นลำตัด
เป็นลำตัด
ถูกต้อง
เล่นเพลงพื้นบ้านเนอะไง
คือโอ้โห
เป็นไง
คุณสมบัติเขานี่สารพัดสารพันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่เสียงเขาเนี่ยสูงกว่าลุงรงค์โพธาราม
บ้า
พลังเสียงเขานี่ล้นหลามกว่าพี่ตั๊กศิริพร
นั่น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 
โอ้โห มือเขานี่อ่อนกว่าเอไชยาเฮ้ย
แล้ว
ขอเสียงปรบมือครับแม่ขวัญจิตศรีประจันแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ใคร
มาที่ไหนเล่า
ยังพูดไม่จบแม่ขวัญจิตศรีประจันได้สอนเขามา
เป็น
อ๋อ
อ๋อลูกศิษย์แม่ขวัญจิตเหรอแม่
ใช่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องของผมครับน้องปอ
ใคร น้องปอ
แม้แต่งตัวเรียบร้อยมากชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อนางสาวปรัชญาวลีมาลัยนาคค่ะชื่อเล่นชื่อปอค่ะ
เป็นรุ่นน้องของผมครับ
อ๋อเป็นรุ่นน้องที่นาฏศิลป์
ครับผม
รู้จักกันมานานแล้ว
กับพี่แตมนี่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะส่วนพี่มหานี่ก็คือนับถือทั้งเป็นครูแล้วก็เป็นพี่ค่ะ
เป็นทั้งครูทั้งพี่เลยแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะน้องปอ
ค่ะตอนนี้เป็นครูค่ะเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
น้องปอจะต้องแข่งพี่ก็วางเงินไว้ให้น้องปอก่อน 5,000 เนี่ยต้องเอาชนะดาวของพี่ อยากแข่งกับใครมากที่สุดคะ
อยากแข่งกับพี่ปอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูวงล้อแจ้งเกิดจะได้แข่งกับใครวงล้อหมุนครับ
สมใจอยากแล้ว
เปลี่ยนไหมคะแข่งกับพี่ดาว
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้น้องปอจะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้หัวใจทศกัณฐ์ค่ะ
ว้าวเพลงโปรดเลยแล้วคุณดาวอะเจอคุณดาว
เพราะว่าหัวใจทศกัณฐ์มาแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นนาย เพราะว่าเธอปันใจ
อ๋อเธอปันใจ
พูดผิดพูดถูกแบบนี้กลัวหรือเป็นมุกครับคุณดาวและครูนาฏศิลป์จะร้องดีขนาดไหนเราไปดูกันเลย
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บ ทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้ สู้ ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจมือพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงาม หน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
เบื่อทศกัณฐ์กับสีดาตรงนู้นมากเลย หรือพระรามกับทศสีดาไม่รู้เขาเล่นกันอยู่สองคนเป็นยังไงครับคุณครูของผมคนนี้เชิญเลยครับ
น้องปอจ๋า จริงๆแล้วให้พี่พูดตรงๆตามเนื้อผ้าเลยนะลูกนะหัวใจทศกัณฐ์เนี่ยนะเพลงของพี่พึ่งเพลงนี้ถ้าเอาจริงคือมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเพลงของเพลงอื่นๆของพี่พึ่งอะนะเพลงนี้ไม่ยากนะลูกเพลงนี้ร้องให้มันตรงส่วนอะเพลงนี้ส่วนบังคับอยู่แล้วอะเมื่อรักกันก็ชื่นมาให้มันลงเลยอะอะไรเงี้ยแต่หนูร้องดึงไงหนูแบ่งของหนูเองอะแบบไม่ได้ตามพี่พึ่งเลยอะหลายท่อนอยู่เหมือนกัน
ปอแล้วมันมีคำที่บางคำหนูกดไม่ลงอย่างเช่นที่ฉันจำช้ำมน คำว่ามนเนี่ยลูกมันต้องกดลงมา เจ็บเพราะคนหน้าใส ก็คือมันจะมีหนักมีเบาอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สำคัญเหมือนกันอาจจะด้วยอาการที่ประหม่าด้วยอะไรด้วย
แต่ไม่ต้องกลัวปอวันนี้ว่าปอมีข้อผิดพลาดใช่ไหมคะลูกแต่คนที่ต่อจากปอวันนี้พี่ไปแอบดูตอนมันซ้อมลูกเละพี่บอกไว้เลย เละ
คนจะทำให้หนูชนะมันมี อาจจะชนะหรืออาจจะแพ้ก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าแนวโน้มน่าจะดีโอเคนะ
ปอทำปอน่าจะดี
โอเคในส่วนนั้นแต่ส่วนดีของหนูก็มี คือ ก็บรมครูทั้งสองท่านนี่แหละคอยส่งเสริมให้หนูโดยการมีรีวิวประกอบเพลงเช่นเดิมทำให้เพลงหนูเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาถึงห้องหนูจะไม่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะแต่หนูได้ตรงรีวิวนะท่อนแยกไงท่อนแยก
อยากมีรักใจเหมือนพระราม
ไอ้เฮ้ยรีวิวใครให้มึงเล่น
รีวิวไหม
ออกมาเลยออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเดี๋ยวหนูร้องช่วงท่อนแยกนะรีวิวเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยพอมาหาเนี่ยนะพอมาหาเป็นผู้หญิงก่อนใช่ไหมคราวนี้มันจะสลับกันอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมอันแรกเนี่ยอยากมีรักพอสะบัดปั๊บกลับไปเนี่ยมาหาต้องกลับเป็นผู้ชายสแตมต้องเป็นผู้หญิงทันที ลองดูลูก
ทำตามที่อาจารย์ยิบมันบอกเร็วๆ
เดี๋ยว เหมือนจริงๆนะ ถ้าทำตามอาจารย์ยิบมันได้นะรับประกันได้ว่าให้ได้เลยอ่ะ ก็จะดูดี
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ชีวาพระรามงามหน้า
เดี๋ยวมันหาวแต่พอควรเนี่ยมึงดีดดิ้นจังวะ
รับประกันได้มึงเล่นกัน
อย่าขยันถีบอีแตมมันติดกลัวมันหักกลางอ่ะ
เล่นกัน2 เดือนสแตมตัวหักเลย
และถีบตรงเนี้ยเสียตระกูลหมดอุตส่าห์มีพ่อเป็นนกกระเด้าดินแล้ว
แหมนักแสดงประกอบเพลงของคุณปอนี่สื่ออารมณ์ได้สุดยอดจริงๆแต่ช่วงหน้าท่านผู้ชมห้ามกระพริบตาเพราะขวัญใจประชาชนอย่างคุณดาวขำมินจะออกมาโชว์เพลงเธอปันใจ